เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายวรวุฒิบุญรอด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอน รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา อ13101 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านน้ำโจร ตำบลหนองประดู่ อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 4 โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนา Originate and Improve โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ จากการที่ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ข้าพเจ้าพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถจดจำคำศัพท์ได้ และไม่สามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ข้าพเจ้าจึงต้องหาทางพัฒนาวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ผ่านการใช้เพลง บทบาทสมมุติ และเกม เพื่อให้มีความสามารถในการจดจำคำศัพท์ และพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ข้าพเจ้าจึงสนใจในวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ผ่านการใช้เพลง บทบาทสมมุติ และเกม มาพัฒนาการจดจำคำศัพท์ได้อย่างคงทน และการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยการนำวิธีการสอนแบบ Star Model มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยผู้เรียนจะสามารถนำเอาเทคนิคการเรียนรู้ การจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากข้อมูลข้างต้นเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ข้าพเจ้าสนใจในการสร้างนวัตกรรม ที่จะริเริ่มพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ โดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้ในชั้นเรียน อีกทั้งยังสามารถมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการคิดเทคนิคใหม่ๆ มาจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กๆมีความมั่นใจ กล้าแสดงออกในการใช้ภาษาอังกฤษ ตลอดจนการเปลี่ยนเจตคติ ให้มีความชอบต่อวิชาภาษาอังกฤษ และการคิดนวัตกรรมใหม่ที่เกิดผลกับนักเรียนให้มากที่สุด โดยข้าพเจ้าจะถือคติที่ว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำให้เด็กๆ และผู้ปกครองมีรอยยิ้ม เพราะความสุขจะต่อยอดไปถึงความสำเร็จครับ ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Star Model ที่ข้าพเจ้าคิดขึ้นเองมาริเริ่มพัฒนาแล้วมาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในทุกๆชั่วโมง เพื่อพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจสภาพปัญหา พบว่านักเรียนขาดทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ 2. ศึกษามาตรฐาน ตัวชี้วัด หลักการ ทฤษฎี เกี่ยวกับการสอนการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ 3. ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สื่อการสอน ใบความรู้ และใบงาน โดยใช้วิธีการสอนแบบ Star Model โดยมีหลักการ ทฤษฎี และแนวคิดในการปฏิบัติดังนี้ครับ S Start เริ่มต้น ผู้เรียนเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ผู้สอนริเริ่มคิดวิธีการสอนให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย น่าสนใจ ดึงดูดใจ และง่ายต่อการเข้าใจ T Training ฝึกฝน ผู้เรียนต้องมีการฝึกฝนกับเทคนิค โดยการใช้เพลง บทบาทสมมุติ และเกม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ผู้สอนให้คำแนะนำแนวทางในการฝึกฝน โดยการใช้เพลง บทบาทสมมุติ และเกม ให้ผู้เรียนเข้าใจเป้าหมายในการเรียนที่ชัดเจน A Assess ประเมินผล ผู้เรียนต้องมีการประเมินตนเองว่ามีความสามารถมากน้อยเพียงใดกับสิ่งที่เรียน ผู้สอนประเมินผู้เรียนเพื่อเป็นแนวทางการส่งเสริมหรือพัฒนาผู้เรียน R Reward รางวัล ผู้เรียนต้องมีการให้รางวัลตนเอง เพื่อเพิ่มทัศนคติที่ดีต่อการเรียน ผู้สอนกระตุ้นผู้เรียนด้วยการชมเชยหรือให้รางวัล เพื่อเพิ่มทัศนคติที่ดีต่อการเรียน 4. ทดลองใช้และปรับปรุงกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 5. นำผลการทดลองมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สื่อการสอน ใบความรู้และใบงาน เพื่อพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน 6. ใช้นวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย คือ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 7. ประเมินและสรุปผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ใบความรู้ และใบงาน เพื่อพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ โดยใช้วิธีการสอนแบบ STAR Model จากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาวิธีการสอนแบบ STAR Model มาออกแบบเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการจดจำคำศัพท์ และการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา อ13101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ จะมีภาระงานให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ทั้งแบบรายบุคคลและรายกลุ่ม ฝึกทักษะกระบวนการคิด อภิปราย และนำเสนอ เรียนรู้ผ่านกิจกรรม Active Learning ข้าพเจ้าได้ตรวจให้คะแนนผลงานนักเรียนทุกคน ทุกกิจกรรม พร้อมทั้งให้คำแนะนำ ให้กำลังใจส่งเสริมนักเรียน โดยยึดหลักคติพจน์ในการทำงานที่ว่า The process is more important than the product กระบวนการสำคัญกว่าผลงาน ไม่ว่าผลงานจะออกมาในรูปแบบใด ถ้าเด็กได้ปฏิบัติจริง ข้าพเจ้าถือว่างานนั้นประสบความสำเร็จแล้ว การประเมินผลการปฏิบัติงานของนักเรียน จะใช้วิธีการประเมินตามสภาพจริง และประเมินทุกช่วงทุกระยะในการทำกิจกรรม โดยได้ข้อมูลการประเมินทั้งจากครูผู้สอน และระหว่างเพื่อนๆในชั้นเรียน ทางด้านทักษะการทำงานกลุ่ม ทักษะกระบวนการคิด ผลการปฏิบัติงานเกิดจากปฏิบัติงานของนักเรียนตามหลักสูตรอย่างแท้จริง มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน และได้รับการรับรองจากผู้บริหารโรงเรียนทุกกิจกรรม สิ่งที่ควรพัฒนาต่อไปคือ การนำวิธีการสอนแบบ STAR Model ไปใช้กับเนื้อหาและแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อการศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ หรือเนื้อหาอื่นๆ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณครับ